السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد อัลฮัมดุลิลละห์ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในการเรียนรู้ภาษาอาหรับนะครับวิธีการอ่าน ซึ่งเราใช้หนังสือกีรออาตีนะครับวันนี้เราเรียนกีรออาตีเล่มหนึ่ง หน้าที่สี่นะครับวันนี้ก็เป็นอักษรที่ ห้านะครับนั่นก็คือตัว จีมนะครับตัวจีม เหมือนออกเสียงนะครับเหมือนกับ ยอยักษ์นะครับแต่ว่า ฐานเกิดของตัวจีมเนี่ยก็อยู่ตรงกลางลิ้นนะครับอัดไปที่เพดานนะครับจะออกเสียงแบบว่าจ้า นะครับ จ้า เรามาดู กันเลยนะครับ จ้า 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 ซา จ้า จ้า บา จ้า อาจ้า ซาจ้า จ้า จ้าบา จ้า จ้า ตา ซาจ้า จ้า ตาจ้าจ้า บา จ้าซา ตา จ้า ซา นะครับเรามาดู ด้านล่างนะครับ ก็ เป็นอักษรที่คล้ายกันนะครับต่างกันตรงมีจุดกับไม่มีจุด นะครับสังเกตนะครับตัวขีดตรงๆนะครับแล้วก็ไล่โค้งมามีจุดอยู่ตรงกลาง เรียกว่าตัวจีม นะครับ แล้วก็ ลักษณะเหมือนกันนะครับขีดตรงๆมาแล้วก็มีโค้งแต่ตัวนี้ไม่มีจุดนะครับ คือตัวฮา ตัวต่อมานะครับ ก็ ขีดตรงๆมีโค้งมาเหมือนกันนะครับแต่จุดอยู่ด้านบนคือตัวคอนะครับ คล้ายๆกันนะครับต่างกันที่จุดแต่ ออกเสียงไม่เหมือนกันนะครับ จีม ฮา คอ จีม ฮา คอ อลีฟ จีม ฮา คอ นะครับก็เริ่มเพิ่มขึ้นมานะครับใน ส่วนของการ เรียนรู้นะครับบางครั้งบางคราวเนี่ย เราอ่านกันสามตัวแรกเหมือนจะง่ายนะครับเพราะว่ามันยังน้อยเรายังพอจำไหวนะครับแต่พอมันเยอะอักษรขึ้นเข้าไป นะครับเราก็ต้องพยายามทบทวนนะครับเพราะว่ารูปแบบของอักษรเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปอีก นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับพยายามทบทวนนะครับตั้งแต่คลิปที่หนึ่ง จนกระทั่งถึงคลิปนี้แล้วก็ คลิปต่อๆไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชม วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาละมุบิศศอวาบ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์